ถือว่าน่ารักทั้งคู่นะฮะก็ขอโทษขอโพยเป็นมารยาทที่นะฮะเป็นแบบอย่างของนักกีฬาวัยรุ่นนะครับ
มา มาดูอีกคู่ฮะสนามเสรีไทยสามสิบแปด
พร้อม ตั้งเท่าสี่ต่อสี่
ดาวลุ่งปะทะดาวลุ่งฮะ
น้องเฮนภูมิจากค่ายของแต่ละแต้ม
เป็นเหลี่ยมเสิร์ฟไปล่างข้ามฟรีมีบล็อกนะครับผม ระหว่าง
สำหรับคู่เอกคู่นำรายการของเราใน
สวนสยามฮะ เจอกับค่าย คลองแปดบวกกับ
คู่นี้เป็นตะกร้อเงินแสนเลยนะครับ
ขอนแก่นบ้านมะขามนะฮะ ฝั่งนู้นฮะเสื้อเหลืองฮะมาเตะในนามคลองแปดนะครับผม
ไลฟ์สดให้เพื่อนๆแฟนๆตะกร้อได้ชมทางเฟซบุ๊กตะกร้อกลุ่มนะครับพร้อม
เสียเจิมดันสู้นะฮะ ส่วนฝั่งนี้ฮะเป็นตะกร้อ
แต้มห้า ต่อสี่
ฝั่งนี้เป็นน้องเชียร์กับน้องแชมป์นะฮะค่ายสวนสยาม
บล็อกดี น้องเฮน้องภูมิจากค่ายคลองแปดได้แต้ม
ตอนนี้แต้มฝั่งสวนสยามฮะเป็นรองอยู่นะฮะ แต้มไปที่หกต่อสี่ฮะ
ต่อสี่
หกต่อสี่ฮะ โยงข้ามหัวมาฮะตรงนี้น้องแชมป์เปิดได้ฮะเชียร์โยกไปตรงนี้ แต่ยอดยังอยู่ฮะ
เปลี่ยนส่งครับ แต้มสี่ ต่อหก
ฝั่งนู้นถ้าเป็นน้องภูมิภูมิกับน้องดำนะครับ โยงข้ามหัวตรงนี้ น้องภูมิเปิดฮะน้องดำโยกตรงนี้ทืบตรงนี้ยังอยู่ฮะ หกต่อสี่ฮะ น้องแชมป์เปิดฮะน้องเชียร์โยกไปหน้าเน็ตฮะตรงนี้ แต่ยอดฮะตรงนี้ยังอยู่ฮะ
เปลี่ยนส่งครับ ต่อหก
สี่ต่อหกฮะสวนสยามตามอยู่นะฮะ โอ้โยงข้ามหัวสวยตรงนี้ น้องภูมิเปิดฮะดำโยกมาหน้าเน็ตล้นอีกครับ
บล็อกดีน้องเชียร์น้องแชมป์จากค่ายสวนสยามได้แต้ม
มาอีกหนึ่งแต้มมาค่ายสวนสยามฮะ
ต่อหก
ห้าต่อหกฮะ โยงไปแล้วฮะตรงนี้
บล็อกออก
นิดเดียวตรงนี้ฮะบล็อกดีฮะ
ต่อห้า
หกต่อห้าฮะ
ช้าช้าช้า
โยงมั่งฮะแต่ว่าโยงโยงไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ฮะ เตะดีฮะน้องแชมป์ฮะ
เปลี่ยนส่งครับต่อหก
ห้าต่อหกฮะ ทักทายสี่ร้อยท่านด้วยนะครับผม ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผม ยกดีฮะตรงนี้เตะ
เปลี่ยนส่งครับ
บล็อกติดหกต่อห้าครับ
ห้า
น้องดำเสิร์ฟโยงข้ามหัวฮะ ยกนี้
เปลี่ยนส่งครับ
สบายสบายฮะน้อง ห้าต่อหกฮะ ยกสวยฮะตรงนี้ โอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ
หกต่อห้าฮะ เฮเสิร์ฟมาตรงนี้น้องแชมป์เปิด เชียร์ยกไปหน้าเน็ต แตะหยอดตรงนี้
บล็อกออกเปลี่ยนส่งครับ พอนะฮะ แต้มห้า ต่อหก
เสือกมาเสือกมา
เปลี่ยนส่งครับแต้มหกต่อห้า
ทักทายห้าร้อยท่านด้วยนะครับผม โยงอีกแล้วฮะ เชียร์ยังอ้อเปิดกระชอกมาได้นิดนึงฮะ ดำไปแล้วเน็ตได้ฮะเตะตรงนี้
เปลี่ยนส่งครับ ต่อหก
ห้าต่อหกฮะ
เออ ลองดีๆดูดีๆดูดี
โอ้โห
พร้อมแต้มหก
คู่นี้ชิงแสนหนึ่งนะครับผม
ต่อห้า
ชิงหนึ่งแสนบาท เอากลางครับตรงนี้น้องแชมป์เปิดได้ฮะ
นั่นแหละ
ยกสวยตรงนี้ฮะ
เออ
เตะดีฮะน้องแชมป์
เปลี่ยนส่งครับแต้มห้า ต่อหก
ห้าต่อหกครับ
เออ เสือกมาเลยเสือกมาเลย
บล็อกดีฮะตรงนี้ ดูต่อฮะ แชมป์เสิร์ฟ กระแทกครับตรงนี้
เตี้ยไว้เสือกมาเสือกมา
บล็อกดี น้องเชียร์น้องแชมป์จากค่ายสวนสยาม
มาแล้วฮะมั่งนะครับ
แต้มเจ็ดต่อหก
เจ็ดต่อหกฮะ
และ เอาละ เสือกไว้ต่ำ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 
ติดบล็อกอีกแล้วฮะ
น้องเชียร์น้องแชมป์จากค่ายสวนสยามได้แต้ม โดนประโยคมาเหยียดย้ำแค้นไปนะฮะ พร้อม แต้มแปด ต่อหก
แปดต่อหกฮะ
เปลี่ยนส่งครับ แปด
หกต่อแปดฮะ
เปลี่ยน ต่อหก
แปดต่อหกฮะ
แต่ก็ออก น้องเชียร์น้องแชมป์จากค่ายสวนสยามได้แต้ม
เตะเสียนะครับตรงนี้โอ้ยก
แต้มเก้า ต่อหก
โทษนะครับ
ออกเว้ย
คือน้องเฮนะส่วนตัวบล็อกน้องภูมินะฮะเสื้อเหลือง
เปลี่ยนแต้มหก ต่อเก้า
โยงฮะตรงนี้
เปลี่ยนส่งครับ
นิ่งไปใช่ไหม
เก้าต่อหก
เก้าต่อหกฮะน้องแชมป์เสิร์ฟ เบาฮะตรงนี้ยังอยู่ฮะน้องเฮยกโอ้ยไกลนิดนึงฮะ นั่นแหละฮะ
น้องเชียร์น้องแชมป์จากค่ายสวนสยามได้แต้ม แต้มสิบต่อหก เปลี่ยนส่งครับ แต้มหก ต่อสิบ
หกต่อสิบฮะ
เปลี่ยนส่งครับ แต้มสิบต่อหก
สิบต่อหกฮะ น้องแชมป์เสิร์ฟ ยกเสียฮะตรงนี้ยกล้นไปฮะ
เชียร์น้องแชมป์จากค่ายสวนสยามได้แต้ม ต่อหก
สิบเอ็ดต่อหกฮะ โอ้โหเสียฮะตรงนี้
เสียเปลี่ยนส่งครับ แต้มหก ต่อสิบเอ็ด
หกต่อสิบเอ็ดฮะ
เปลี่ยนส่งครับ
น้องเชียร์น้องแชมป์เล่นสบายฮะหรือเปล่า สิบเอ็ดต่อหกฮะ โยงครับหัวตรงนี้
บล็อกดี
เตะติดบล็อกอีกแล้วฮะ
น้องเชียร์น้องแชมป์จากค่ายสวนสยามได้แต้ม
น้อง ภูมิครับ
ต่อหก
สิบสองต่อหกครับ
น้องเชียร์น้องแชมป์จากค่ายสวนสยามได้แต้ม
น้องเฮยกห่างแล้วครับตรงนี้
ต่อหก
สิบสามต่อหกฮะ น้องแชมป์เสิร์ฟโยงข้ามหัวมาฮะ ภูมิเปิดน้องเฮยกไปที่เดิมฮะเตะตรงนี้โดน
เปลี่ยนส่งครับ
ไม่ไม่มีไม่มีครับวันนี้โทษนะพี่
ต่อสิบสาม
ยกสวยฮะตรงนี้
เปลี่ยนส่งครับ
เตะดีฮะน้องแชมป์
แต้มสิบสามต่อหก
สิบสามต่อหกฮะ ไกลแล้วตรงนี้ เตะรอดนะตรงนี้
เปลี่ยนส่งครับ สาม
หกต่อสิบสาม เตะสบายฮะตอนนี้
เปลี่ยนส่งครับ สิบสามต่อหก
สิบสามต่อหก
เปลี่ยนส่งครับ แต้มหกต่อสิบสาม
หกต่อสิบสามครับน้องเฮเสิร์ฟ โยงฮะตรงนี้แต่เบาฮะดันเข้าตัวนิดนึงฮะ ยังยกได้ฮะตรงนี้เตะดีฮะน้องแชมป์
เปลี่ยนส่งครับ แต้มหกต่อสิบสาม
หกต่อสิบสามฮะน้องเฮเสิร์ฟ
ต่อหก
สิบสามต่อหกฮะมาดูน้องแชมป์เสิร์ฟฮะ โด่งฮะตรงนี้ น้องภูมิเปิดเหยกเสียตรงนี้ยกไกลนิดนึงฮะ โอ้โห
เสีย
ลูกนี้
เปลี่ยนส่งครับ
มันบ่มีอย่างน่ากลัวเลย
พร้อมครับ
โทษทีนะเมื่อกี้ <laughs> มีสายเข้านะ
สิบห้าแต่ไม่มีดิวนะครับ พร้อม แต้มสิบสาม
มาดูน้องแชมป์เสิร์ฟฮะสิบสามต่อหกครับผม
ต่อหก
เตะดีฮะตรงนี้
เปลี่ยนส่งครับ ต่อหก
สิบสามต่อหกฮะ
แต่ก็ออกน้องเชนน้องแชมป์จากค่ายสวนสยามได้แต้ม
เตะออกครับตรงนี้ ขึ้นสิบสี่นะตอนนี้ แต้มเดียวเกมฮะ
สิบสี่ ต่อหก
สิบสี่ต่อหกครับผม
แต่ก็ออก
เตะออก
เก
หมดเลยฮะลูกนี้
เป็นชัยชนะของน้องเชนน้องแชมป์นะคู่พี่น้องจากค่ายสวนสยามนะครับ
เรียบร้อยฮะ นี่ฮะ ถูกใครแพ้ฮะ
ขวาชัยชนะนะน้องเฮน้องภูมินะมาในนามของค่ายคลองแปดนะเป็นเด็กในสังกัดของ
ขอโทษขอโพยเขาน้องมือฮะ สวนสยามฮะ
ไม่แก้แล้ว
จบลงแล้วนะฮะ
อย่าไปเบ้าอีก
แต่จบลงไปแล้วนะคู่ต่อไปลงสนามได้เลยนะครับ ป๋ามาค่ายสะพานแพงนะครับ